สวัสดีครับ และนี่คือ Alternative Photography เดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง process การอัดภาพที่ชื่อ gum-bichromate กันนะครับ Gum bichromate หรือ gum-print หรือบางคนก็เรียกว่า photopainting เนี่ยนะครับ อธิบายคร่าวๆก็คือการระบายสีน้ำที่ถูกควบคุมด้วยกระบวนการทางแสง หากว่ายังจำกันได้ process อย่าง Cyanotype ที่เราทำกันไปก่อนหน้านี้ เป็น process ที่ให้สีเฉพาะตัวคือสีฟ้าอย่างเดียวเท่านั้น หรืออย่าง process Van Dyke ก็จะเป็น process ที่ให้แต่สีน้ำตาลอย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าสีเหล่านี้เนี่ยเกิดจากการทำปฏิกิริยากันของสารเคมี และแสงอัลตราไวโอเลต แต่ process gum-bichromate ที่เราจะทำกันวันนี้เนี่ย โดยธรรมชาติของมันแล้วมันไม่ได้สร้างให้เกิดสีใดๆขึ้น แต่ว่าสีที่เกิดขึ้นนั้นมันมาจากเนื้อสีหรือเม็ดสีที่เราใส่ลงไปผสมกับสารทำให้เราสามารถเลือกอัดภาพเป็นสีใดๆก็ได้ไม่จำกัด แถมยังเป็น process ที่เราสามารถอัดทับได้หลายครั้งด้วยสีต่างๆกันได้ และคุณสมบัติข้อนี้ของมันเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เราสามารถเอามาอัดเป็นภาพสีได้ process gum-bichromate นี้ถูกคิดค้นขึ้น ในสมัยที่โลกนี้ยังไม่มีฟิล์มสีใช้ แต่เนื่องจากคนในยุคนั้นต้องการที่จะสร้างภาพให้มีสีสันเหมือนกับที่ตาเห็น แต่เทคโนโลยีตอนนั้นยังไม่อำนวย พวกเขาจึงหาทางที่จะใช้ฟิล์มขาวดำนี่แหละครับ มาถ่ายและอัดภาพสี หลักการก็คือ แทนที่เราจะเก็บแสงทุกสีลงบนฟิล์มแผ่นเดียว แบบที่ฟิล์มสีในทุกวันนี้ทำได้ เราก็ใช้ฟิล์มขาวดำมาเก็บแสงทีละสี โดยแยกออกมาเป็นหลาย ๆ รูป เสร็จแล้วพอเราจะอัดก็ค่อยนำฟิล์มของแต่ละสีมาอัดซ้อนๆทับกันลงไป เราก็จะได้ภาพสีออกมา ซึ่งกระบวนการการเก็บแสงทีละสีเนี่ยเราเรียกมันว่า color separation ในแสงสีขาวที่เรามองเห็นนั้นประกอบไปด้วยแสง3สี คือ แดง เขียว น้ำเงิน คนในยุคนั้นที่ต้องการจะทำ color separation ด้วยฟิล์มขาวดำจึงต้องใช้กล้องแบบพิเศษสำหรับการแยกสีโดยเฉพาะ กล้องที่ว่านี้เวลาเรากดถ่าย1ช็อต ภาพที่เข้ามาจากเลนส์จะสะท้อนไปมาด้วยกระจกภายในกล้อง แล้วไปตกกระทบที่ฟิล์มพร้อมๆกันถึง3เฟรม และที่ตรงหน้าฟิล์มแต่ละเฟรมจะมีฟิลเตอร์3สี แดง เขียว น้ำเงินมาคอยกรองแสงเอาไว้ ดังนั้นฟิล์มที่ถูกกรองด้วยฟิลเตอร์แดง มันก็จะกลายเป็น negative ของสีแดง เราก็สามารถเอา negative นี้ไปอัดภาพสีฟ้า cyan ได้ ส่วนเฟรมที่ถูกกรองด้วยฟิลเตอร์สีเขียว เราก็จะเอาไปใช้เพื่ออัดภาพของสีแดงมาเจนต้า ส่วนเฟรมที่ถูกกรองด้วยฟิลเตอร์สีน้ำเงิน เราก็จะเอาไปใช้สำหรับอัดภาพสีเหลืองนะครับ สำหรับยุค digital อย่างทุกวันนี้ ถ้าเราอยากจะอัดภาพด้วย process gum-bichromate เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้กล้องแบบพิเศษเพื่อทำ color separation อีกต่อไป เราสามารถใช้โปรแกรมแต่งภาพแยก channel สีของภาพในคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปทำเป็น Digital Negative ได้อย่างง่ายๆ โดยใช้หลักการเดียวกันเลยครับ ก็เราเริ่มจากการเอาไฟล์เข้ามาในโปรแกรมแต่งภาพอย่างของผมก็ใช้ Photoshop นะครับ แต่จะใช้โปรแกรมแต่งภาพอะไรก็ได้ เพราะว่าใช้หลักการเดียวกัน เราก็เริ่มจากการทำให้ภาพนี้เป็น Negative ด้วยการเข้าไป invert ภาพมัน เราก็จะได้เป็น Negative สีออกมา นี้เราก็เข้าไปดูในฟังก์ชัน Channel ก็จะเห็นว่าก็มีอยู่ 3 Channel คือ RGB Red Green Blue สิ่งที่เราต้องทำก็คือ Copy แต่ละ Channel ของมันออกมา เพื่อเซฟไว้เป็นไฟล์ต่างหาก เราก็จะเริ่มจาก Red ก่อนนะครับ Red เนี่ยเราจะเอาไปใช้ทำเป็น Digital Negative เพื่ออัด กับ layer ของภาพสีน้ำเงินหรือ cyan นั่นเอง แล้วก็ Copy เปิดไฟล์ใหม่ เสร็จแล้วก็แปะมันลงไป ทีนี้ layer ถัดมาก็คือ layer Green นะครับ หรือว่าสีเขียว layer Green เนี่ยเราก็จะไปใช้อัดกับสีแดงหรือว่ามาเจนต้านั่นเองนะครับ เหมือนเดิมครับก็ Copy เปิดไฟล์ใหม่ แล้วก็แปะ Negative นั้นลงไป แล้วก็ layer สุดท้ายคือ Blue Blue เนี่ยเราจะไปใช้เพื่ออัดกับ layer สีเหลือง เช่นเดียวกันครับ Copy เปิดไฟล์ใหม่ แปะลงไป ทีนี้เราก็จะได้ Negative ออกมา 3 ตัว เพื่อใช้อัดกับ layer ของสี 3 สี ที่เหลือเราแค่เอาไฟล์ทั้ง 3 ตัวนี้ไป print ลงแผ่นใส นี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการทำ color separation นะครับ เราได้ print ออกมาเป็น digital negative แล้ว ก็จะได้เป็นnegative ออกมา 3 ตัว cyan magenta yellow นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า negative 3 ตัวดูเผินๆเหมือนจะเหมือนกัน แต่จริงๆเราไม่เหมือนนะครับ มันเป็น 3 channel ที่แตกต่างกัน เราก็สามารถจะเอา negative พวกนี้ไปใช้อัดลงบนกระดาษของเราได้แล้วนะครับ